สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกคริสตจักรที่ 1 เชียงใหม่ทุกท่าน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะได้ใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเข้าถึงธรรมและอีสเตอร์ร่วมกัน สัปดาห์นี้เราจะใคร่ครวญในหัวข้อ รู้ทัน รู้ทันการทดลองทดสอบ เส้นทางสู่กางเขน มันคาศักดิ์สิทธิ์ ชื่อ Via Dolorosa เป็นภาษาละตินแปลว่า เส้นทางแห่งความโทมนัส เป็นการจำลองการเดินตามรอยเส้นทางไปสู่กางเขนของพระเยซู โดยมีการกำหนดฐานหรือจุดหยุดพักระหว่างทางไว้ทั้งหมด 14 ฐาน เพื่อใช้ใคร่ครวญถึงความทุกข์ทรมานและความท้าทายต่างๆที่พระเยซูต้องเผชิญ เช่นการถูกตัดสิน การแบกกางเขน การล้มลง การพบกับมารดา การต้องใช้ซิโมนช่วยแบกกางเขน การปลอบโยนเหล่าผู้ติดตาม การถูกทหารชิงเสื้อผ้า การถูกตรึง การสิ้นพระชนม์ และสิ้นสุดลงที่การถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ นอกจากจะเป็นการระลึกถึงความยากลำบากของพระเยซูแล้ว แต่ละฐานยังชวนให้ผู้ที่เดินได้ย้อนคิดถึงความท้าทายรูปแบบต่างๆ ที่ตนต้องเผชิญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการถูกเข้าใจผิด ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ปัญหาในที่ทำงาน สุขภาพ คุณค่าของตน ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ตลอดจนการเผชิญหน้ากับความตาย สิ่งที่น่าสนใจคือ บนเส้นทาง Via Dolorosa มีฐานที่ว่าด้วยการล้มลงอยู่ถึง 3 ฐาน การล้มแล้วล้มอีก เมื่อเรากลับใจเป็นคริสเตียน เราย่อมมีความคาดหวังว่าพระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วย อวยพรและเสริมกำลังเรา ส่งผลให้ชีวิตเต็มล้นด้วยสันติสุข ปัญหาอุปสรรคเบาบางลง หลุดพ้นจากความกังวล เรื่องสุขภาพและปัจจัยทางเศรษฐกิจ มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คนรอบข้าง เป็นต้น สรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพรให้สถานการณ์มากมายในชีวิตของเราพัฒนาไปในทางที่ดี แต่ทำไมเมื่อเราใคร่ครวญเข้าไปลึกในจิตใจของตนเองอย่างสัตย์ซื่อ เรากลับพบว่ายังมีปัญหาบางอย่างค้างคาอยู่ มีบาปผิดที่ยังไม่อาจหลุดพ้น มีสิ่งที่เลิกเสพไม่ได้ มีนิสัยเสียที่ยังแก้ไม่หาย หรือการวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่จะบั่นทอนกันและกัน ไม่ว่าเราจะพยายามอธิษฐานหรือทูลขอพระเจ้าอย่างไร บางครั้งสิ่งเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ เหมือนหนามในอก ที่ย้ำเตือนให้เรารู้สึกสิ้นหวัง หรือสงสัยในความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้า การเดินไปกับพระเยซูนั้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะไม่มีการทดลอง ในทางตรงกันข้าม คริสเตียนมักถูกมารซาตานและโลกนี้ล่อลวงมากขึ้นด้วยซ้ำ การกลับใจไม่ได้รับรองว่าเราจะมีชัยชนะเหนือบาปทุกประเภท หลุดพ้นจากสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ เลิกเสพติดสื่อบางประเภท ควบคุมตนเองจากการใช้เวลาอย่างสูญเปล่า หรือได้รับการปลดปล่อยจากโรคภัย เชื่อว่าแม้คริสเตียนที่เข้มแข็งที่สุดก็ไม่สมบูรณ์ และมีสิ่งที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ตลอดชีวิตของตน ความทรหดอดทนรู้ทันการทดลองทดสอบ ฉะนั้นความทรหดอดทนรู้ทันการทดลองทดสอบในชีวิตคริสเตียน คือการรู้ตัวว่าตนจะต้องเผชิญกับการทดลองทดสอบมากมาย และยอมรับว่าจะมีบางคราวที่ต้องพ่ายแพ้และล้มลง ไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่ทรงฤทธิ์หรือสถิตอยู่ด้วย แต่เพราะความเป็นมนุษย์ที่จำกัดของเราเอง พระเจ้าไม่ได้อยากได้นักเรียนดีเด่นหรือลูกรักที่เก่งในทุกด้าน สิ่งที่พระองค์ต้องการก็คือผู้ที่พร้อมจะเดินกับพระองค์บนเส้นทางชีวิต แม้เห็นลำน้ำเชี่ยวก็ยังลุยลงไป แม้จะหนาวหรือต้องสำลักน้ำ เมื่อพบดงหนามก็พร้อมจะฝ่าฟัน แม้ต้องเจ็บปวดหรือได้บาดแผล หรือเมื่อเราประมาทล้มลงในโคลนตมจนทำให้ทั้งตนเองและพระองค์แปดเปื้อน ก็พร้อมที่จะสารภาพขอการอภัยและกำลัง แม้ต้องรู้สึกอับอายหรือท้อใจก็ตาม การอดทนกับตนเอง ความทรหดอดทนในชีวิตคริสเตียนที่มักถูกมองข้ามก็คือ การอดทนอดกลั้นกับตนเอง การยอมรับในความเป็นมนุษย์ที่ช่วยตนเองให้รอดไม่ได้ ชีวิตบนโลกมีความเจ็บปวดมากมายที่ไม่อาจหลีกหนี ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน ความขมขื่นของตนเอง แต่พระเจ้าไม่ได้รังเกียจตัวตนที่ล้มเหลวและไม่สมบูรณ์นั้น และพร้อมที่จะรักและให้อภัยเราในทุกๆวัน ขอเพียงเราไม่หยุดแสวงหาพระองค์ ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่สิ่งสำเร็จรูปที่ต้องรวดเร็วทันใจ แต่เป็นกระบวนการเหมือนดั่งเส้นทาง VR Dolorosa ที่คริสตชนเดินไปกับพระเจ้า ผ่านอุปสรรคมากมาย ล้มบ้าง ร้องไห้บ้าง จนกว่าจะถึงวันนั้น ก้าวไปกับพระเยซู เหตุฉะนั้นในแง่มุมหนึ่ง เทศกาลอีสเตอร์จึงเป็นช่วงเวลาที่เราระลึกถึงความทรหดอดทนขององค์พระเยซูคริสต์ที่ต้องผ่านความทุกข์มากมาย เช่นเดียวกับที่เราต้องเผชิญในชีวิต ในอีกแง่มุมก็เป็นการเตือนให้เราขอพระเจ้าช่วยให้สามารถรักตนเองได้มากขึ้น อดทนอดกลั้นกับตนเองได้ยิ่งขึ้น ใจเย็นกับตนเองลงได้อีกหน่อย และถ่อมตัวลงน้อมรับบทเรียนชีวิต ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระองค์ เพื่อที่เราจะสามารถมีชีวิตที่เป็นพระพร และขับเคลื่อนไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างแท้จริง หัวข้ออธิษฐาน หัวข้อแรก ขอพระเจ้าประทานความทรหดอดทนแก่เราในการเผชิญสิ่งต่างๆในชีวิตด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า หัวข้อที่2 ขอช่วยเราในการรู้จักตนเอง ยอมรับในสิ่งที่เป็น และน้อมรับการเสริมสร้างจากพระองค์ ในทุกๆวันพี่น้องสามารถใคร่ครวญเป็นการส่วนตัวผ่านพระวจนะของพระเจ้า ตามตารางที่ปรากฏในหนังสือบทภาวนาหรือเว็บไซต์ของคริสตจักร ให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความจริงที่ทรงเปิดเผยแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านบทภาวนาในวันนี้ ที่สอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักว่าความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆในชีวิตที่ข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังเผชิญอยู่นั้น เป็นการทดลองทดสอบ เพื่อช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้จักตนเอง ถ่อมตัวลง ยอมรับในความจำกัดและความอ่อนแอของตนเอง ยอมจำนนที่จะพึ่งพาพระองค์ในทุกทาง ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจำเป็นต้องรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ในทุกวัน ขอพระเจ้าประทานความทรหดอดทนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการเผชิญสิ่งต่างๆในชีวิต ด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า และขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้รู้จักตนเอง ยอมรับในสิ่งที่เป็น และน้อมรับการเสริมสร้างจากพระองค์ ขอพระเจ้าโปรดทรงสถิตอยู่ด้วย และนำพาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้มีความทรหดอดทน จนกว่าจะถึงวันนั้นที่พระองค์เสด็จกลับมา ทูลอธิษฐานด้วยความเชื่อวางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน